สวัสดีครับ วันนี้ผมอยากจะมาพูดถึงน้องเล็กสุดจากค่าย Hotone กันบ้างนะครับ กับ Ampero Mini ถึงแม้ตัวนี้นะครับมันจะเป็นรองตัว Stomp อยู่พอสมควร อย่างไม่มี Send Return หรือ Input มาให้แค่ช่องเดียว เรียง effect chain ได้น้อยกว่า แต่ว่าพวก effect ต่างๆที่เขาให้มานะครับถือว่าเยอะมากจัดเต็มเลยนะครับเมื่อเทียบกับราคา ผมก็เลยเกิดไอเดียว่าน่านำมาจัดลงบอร์ดนะครับแต่ใช้ตัวมันเป็นแค่ภาค Modulation เป็นหลัก หรือจะพ่วง ไอ อาร์ เข้าไปด้วยก็ได้ ด้วยขนาดตัวที่เล็กมากเท่าฝ่ามือทำให้เราประหยัดพื้นที่ในบอร์ดไปได้เยอะเลย เมื่อเทียบกับว่าเราต้องมีคอรัสหนึ่งก้อน delay หนึ่งก้อน reverb หนึ่งก้อน หรือพ่วง ไอ อาร์ Loader ไปอีกก้อนหนึ่ง ไหนจะต้องต่อสายเคเบิลและจ่ายไฟอีก เจอตัวนี้ก้อนเดียวใช้งานได้ครบทุกอย่าง โอเคเสียงของมันอาจจะสู้ก้อนเดี่ยวๆไม่ได้ แต่มันก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีพอที่จะใช้งานได้จริงแล้วนะครับ เพียงแค่เรา fine tune ให้มันเข้ากับ system ของเราเท่านั้นก็โอเคแล้วครับ แต่มันก็มีข้อเสียอยู่บ้าง อย่างการ on off effect มันจะมีอาการกระตุกบ้าง แต่ถ้าในหนึ่งเพลงที่เราเล่นเรา on มันไว้เฉยๆไม่ได้ไปยุ่งกับมัน อย่างเงี้ยผมว่าไม่มีปัญหาเลยครับ ถ้าสนใจอยากดูข้อมูลเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อก็กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ